สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมและฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทุกท่านกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำ Honda Civic 4 door นะคะ ทุกท่าน ราคาไม่แรงนะคะ เพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ ซิ่งได้นะคะ ราคาก็โดนใจค่ะ แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ต้องรีบทักไปแล้วล่ะค่ะ เบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ Honda Civic 4 door เกียร์ธรรมดานะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มีเก็บแอร์อย่างเดียวนะคะ แอร์ไม่ค่อยเย็นนะคะ ทุกท่านก็ต้องไปไล่ระบบแอร์กันหน่อยเท่านั้นนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะคะ ทุกอย่างดีเลยค่ะ ราคา 39,000 บาทต่อรองกันได้เลยนะคะ ถ้าจบจริงไม่พูดเยอะค่ะ ไม่มีผ่อนนะคะ ขายสดเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ ภายในก็เดิมๆนะคะ แผงประตูเดิมๆสวยๆกันเลยนะคะ เบาะภายในไม่มีขาดนะคะ สีสันตามรูปเลยนะคะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจนัดชมก่อนได้เลยนะคะ ทดลองขับประกอบการตัดสินใจนะคะ 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ Honda Civic 4 door เกียร์ธรรมดาพวงมาลัยแต่งนะคะ เบาะสีสันตามรูปสะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะคะ สนใจดูรถทดลองขับจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ทุกท่านเบอร์ติดต่อเจ้าของที่ใต้คลิปนี้ สามารถคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าเจรจาต่อรองราคาก็สามารถคุยกันได้เช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอลาไปก่อนนะคะ มาแนะนำกันไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณที่รับชมจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ